อาหารเช้าคนจะผอมค่ะ วันนี้ผอมจริงนะจ๊ะ เหยาะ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  ไข่ต้ม3ฟองนะคะ อร่อยมาก ไข่ต้ม เป็นโปรตีนที่หาได้ง่ายที่สุดละ แต่ว่า ถ้าใครไม่ชอบกินไข่ต้มก็ไปกินโปรตีนชงแทนเอา หรือไม่ก็เลือกโปรตีนอย่างอื่นก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นจากปลาจากเนื้อ จากหมูจากไก่ก็ได้ค่ะ แต่ตัวแต๊กเองชอบกินไข่ อร่อยย่อยง่ายดี